มันสามารถเล่นในหลายเสียงนะครับหลายเสียงหลายโทนเสียงเนี่ย เขามาเล่นเสียงให้มันคือหนูนะครับ นี่คือบั้งแอ้วหนูนะครับพี่น้อง ก่อนจะส่งงานลูกค้านะครับจะมาตรวจเช็คความพร้อมนะครับความเรียบร้อยของบั้งแอ้วนะครับ เราก็จะมาสาธิตนะครับหรือว่ามาแบ่งปันเทคนิคการเป่านะครับการเป่าบั้งแอ้วนะครับที่ถูกต้องนะครับเป่าแบบใดเทคนิคการเป่ามีแบบใดเนี่ยนะครับ texture ในการเล่นเสียงของบั้งแอ้วนะครับของค่ายเด็กบ้านนอกมีแบบใดเนี่ยนะครับมึงไปทำกันนะครับพี่น้องก่อนจะได้รับสินค้าไปนะครับเราก็จะ เป่าเป็นนะครับก่อนจะขอไม้เป็นนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงก่อนนะครับอ่ะเบื้องต้นนะครับเป่านะครับเป่าก็จะมีปรับได้ปรับได้ปรับตามตามตามเสียงเขานะครับตามแรงเป่าเขานะครับจะเป่าคอยเป่าเบานะครับอาจจะมีลูกเล่นของลิ้นนะครับลิ้นให้ปิดเปิดให้นะครับเป็น texture ในการเล่นเสียงนะครับ แล้วเทคนิคการเป่าก็ขึ้นอยู่กับคนเป่านำนะครับการเล่นเสียงนำนะครับอ่ะเมื่อเป่าแบบเสียงดังก่อนนะครับเป่าแบบเสียงดังนะครับการเป่านะครับครับบั้งแอ้วนะครับลักษณะสี่นะครับเราเข้ากับปิดก่อนนะครับปิดก่อนเปิดก่อนก็ได้นะครับปิดเปิดก่อนนะครับมึงก่อนนะครับฟังเสียงก่อนนะครับ ถ้าเป่าปกติก็จะดังประมาณนี้นะครับที่นี่เข้ามาเล่นเสียงนะครับมาเล่นเสียงนะครับนึงนะครับพี่น้อง นะพอมาเล่นเสียงมันก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับถ้าเป่าปกตินะครับจะเป็นลักษณะสีนะครับ แต่ถ้าเขาปิดนะครับก็จะเป็นอีกแบบนึง ที่นี่เขาเป่าเป็นแล้วนะครับที่นี่เขามาเล่นเสียงนะครับเขามาเล่นเสียงให้มันคือหนูนะครับ นี่เขามาเล่นเสียงนะครับที่นี่ผู้ใดบ่มักเสียงแห้งนะครับมาเสียงแห้งหนูมันตื่นนะครับที่นี่เขามาเป่าเสียงเบานะครับเสียงเบาก็จะมีสองวิธีนะครับในการเป่าปิดนะครับปิดแน่นๆเลยนะครับปิดแน่นๆเลยนะครับให้มันออกนิดเดียวนะครับมันดังอู่ๆนะครับฟังเสียงนะครับ นี่มันจะดังอู่ๆนะครับแต่ถ้าผู้ใดมักเสียงทุ่มๆนะครับ เสียงทุ่มๆให้เขากำมือสีนะครับกำมือไว้สีนะครับแล้วก็ให้เสียงออกจากช่องมือนะครับ จังสีก็ได้นะครับผู้ใดมักค่อยกับเป่าค่อยผู้มาผู้ใดมักดังแห้งกับเป่าแห้งนะครับ เนี่ยมันสามารถเล่นในหลายเสียงนะครับหลายเสียงหลายโทนเสียงเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนเป่านะครับบ่แม่นว่าเอาไปคือเสียงดังแห้งแต่แถผ่านเอาไปคือเสียงดังคอยแต่ผ่านจังสีนะครับขึ้นกับคนเป่านะครับถ้าอยากเป่าคอยกับปิดนะครับอยากให้มันเสียงดังคอยกับปิดอยากให้มันเสียงดังแห้งกับเปิด texture ในการเล่นเสียงขึ้นอยู่กับ ลวดลายในการเล่นนะครับปิดเปิดมือคุมนะครับเป่าลักษณะจังสีก็ได้นะครับได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับให้เฮาหูวิธีการเล่นของอุปกรณ์แต่ละชนิดก่อนนะครับก่อนจะไปเข้าไม้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นี่นะครับอุปกรณ์หาหนูนะครับบั้งแอ้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมึงนะครับเสียงแห้งก่อนแป๊บนึงนะครับ นะครับเสียงแห้งเสียงคอย เสียงทุ่ม อ่านี่เห็นว่าพี่น้องเล่นหลากหลายเสียงนะครับสำหรับบั้งแอวเนี่ยผู้ใดแอวบ่เป็นนะลองไปใส่มือนะครับอาจจะมักกระไดนะครับบั้งแอ้วหนู ของค่ายเล็กบ้านนอกพันธกีนะครับฝากไว้นะครับพี่น้อง